ป้าหนานจันสร้างเนี่ย ปีนึงมันตกมันกี่เทื่อ
ปีหนึ่งหันตกมันสามเทื่อ
สามเทื่อ
เจ้า
โดย ตกตกมันมันเป็นอาการอย่างใดเวลามันตกมัน
เพราะว่ามันตกมันก็คือคนเฮาเป็นประจำเดือน
อ๋อ โดย หลังหลังจากนั้นมันมันจะมันจะดุมันจะมันจะสวกบ่ตอนตกมัน
บ่บ่สวก
บ่สวก
เจ้าบ่สวก
เคยเห็นข่าวบอกว่าสร้างตกมันแล้วมันจะแบบมันจะสวกมันจะแบบเหยียบคนอย่างเงี้ย
เอ่อ บ่บ่หยวกบ่สวกมีมีแต่ตัวพาย
อ๋อถ้าเป็นตัวพาย
เออมีแต่ตัวพายนั่นตัวพายแล้วก็อยู่
ป้าหนานจันเวลาสร้างป่วยนี่ทำทำจะได
คันว่ามันป่วยนี่มันเป็นบาดนี่เฮาก็ มีคาถาไปเป่ามัน แล้วแปลงกระทงหันปัด ปัดไข้มันออก
อ๋อ
เออมันเกี่ยวดี
โดย
แล้วเฮาก็ ตอกเอายาที่พื้นเมืองหันมาให้มันกินแด่
เป็นยาอย่างเป็นสมุนไพรเป็นเป็นอะไรอย่าง
เอ อสมุนไพรนี่แหละแต่ว่ายาหักใหม่เห็นแล้วแต่มันมีหลายอันแล้วมาผสมกันประกอบกันแล้วหลายชื่อหลายแนวแต่พอก็บ่จำได้เรื่องยานี่
อ๋อ โดย เวลาต้องมีแบบคาถาต้องมีอะอย่างพองมีกระทงทำกระทง
มีมี มีคาถามีกระทงเขา
แล้วก็คือสร้างกินยาโดย
เออ
อ่า ส่วนใหญ่ช้างป่วยเป็นป่วยเป็นโรคอะหยังส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นี่สร้างนี่มันป่วยนี่ มัน มักท้องเบ้ง
อา
มักท้องเบ้งแล้วก็เฮาก็เอามันปล่อยไปปล่อยไปเทื่อก็มันหาไปกินอยู่ตามป่าแล้วก็ดี
คือมัน
เดี๋ยวมัน
มันก็จะรู้ว่าอันไหนเป็นเป็นสมุนไพรมันก็จะกินของมัน
เออฮู้
อา
เออเพราะว่า
เลย
มันเป็นล่ะเพราะว่ามันก็กินยาก็บ่หาย อืมคือคนเฮา
อืม
เทียบกับคนเฮาคนเฮากันอยู่บ่สบายแล้วก็กินข้าวก็บ่หาย
อา แล้วอันแล้วจะจะจะรู้ได้ไงว่าช้างไหนป่วยหรือว่าอันสบาย
สร้างป่วยสร้างสบายนี่คันว่าฮู้จักว่า คันมันป่วยนี่เพราะว่าเฮาก็ไปเบิ่งอาการของมัน มันหรือว่ากินยาบ่หายหรือว่ามันมักจุกอยู่อ่ะ เออหรือว่านอน เป็นแนวนั้นนี่ เพราะว่าฮู้จักว่ามันบ่สบาย
อันแต่ก่อนเนี่ย อัน ใน ในแต่ก่อนนี่คือใช้ช้างในการเดินทาง และตอนนี้ยังมีการใช้ช้างในการเดินทางบ่
เดี๋ยวนี้นี่มีการใช้ช้างเดินทางนี่การต่างนี่บ่มีหรอก
อา แต่อดีตนี่คือต้องใช้ช้างเป็นหลัก
เจ้า
เวลาเดินทางไปต่างอำเภอไปต่างแขวงก็ต้องใช้ช้าง
เจ้า
อา ตอนนี้ก็ใช้อันรถเนาะ
เจ้า
<chuckles> สะดวกเร็ว
ช้างนี่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นี่มีแต่เอาไปบ่อนหันรถไปบ่ได้
อา
หรือว่ามันเอาไปภูหลิงก็ได้ก็ได้เอาลงห้วยก็ได้
นะ
เอาไปป่ามันตึบๆมันก็ได้
นะ หลักๆตอนนี้ก็คือช้างก็อยู่ในป่า
เจ้า
ก็คือก็ช่วยเบาแรงของคนที่เราเวลาจะเอาเวลาพ่อจะเอาเอาของต่างกลับบ้านเนาะ
เจ้า
มาบ้านก็แบบมันเบาแรงไป
เจ้า
อันดับแรกในการตื่นนอนขึ้นมาแล้วเราจะไปอันหาช้างอันดับแรกคือเฮ็ดหยัง
ก็เฮาก็เอาคันมันอยู่ไกลก็เอาถุงข้าวถุงน้ำมันแหละไปนะ
เลย
ไปนำมันนำมันเขามันอยู่ตามป่าตามเมืองเขาไปลวกฟังเบิ่งเสียงมันคันว่าเฮาบ่มีคิดแขนคอมันหั่นก็เสียงสัญญาณก็แปลว่านำห้อยมัน
อาเวลาเวลาเอามันไปปล่อยไปในป่าก็คือบ่ได้บ่ได้มีเชือกมัดบ่มีหยัง
เออปล่อยแล้วบ่มีแหละมีมีแต่แสกระแจะ
อ๋อแต่มันก็จะจำเราได้
เออเออได้แต่ว่าคนปฐมโบราณเฮาได้กี้นี่เพราะว่าบ่มีมีกระแจะของทันสมัยนี่โซ่นี่
เลย
มาใส่ติดกันนี่เพราะว่าเอาคือไว้หั่นมาคด
อา
เป็นวงแล้วเอาเสือกเสือกคือว่าปกคอหั่นนะ
เลย
คอหั่นมาฟันมาหัดสำหรับมือมันเดินไว
อืมและอันช้างนี่กินกินกินอาหารเนี่ยวันหนึ่งนี่กินจักกิโล
คันมันกินอิ่มกินเต็มนี่กินอาหารนี่ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโล
สองร้อยห้าสิบกิโล
เจ้า
ป๊าดโอ้แต่ตัวมันใหญ่นะต๊องมันใหญ่มันหลวงเนาะ
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า เพราะว่ากินแล้วมันมันบ่มีกระเพาะคือคน
อ๋อ
มันกินอิ่มแล้วมันถ่ายออกอืม
ก็ออกไข่ออก
เออกินอิ่มแล้วมันถ่ายออก
นี่อาหารอาหารนี่ทำจะได้หมู่ผักหมู่ไม้ให้มันกินให้มันไปกินในป่าแต่โดน
เออมันไปกินอยู่ป่าคันว่ามันเฮาเอามาบ้านก็เอากุกกล้วยกุกอ้อยนี่แหละมาให้มันกินคือเก่า
แล้วมันกินกี่มื้อ
โอ้เอาให้มันกินเท่าใดก็กินแหละ
โอ้โฮ
เออกินหมดมื้อ
กินบ่ยอมกันเนาะ
แล้วเออการเวลามันพักผ่อนนี่มีแต่มันนอนหลับตามชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
เลย คือมันมันรับรับก็แบบได้เยอะ
เออคันมันหลับก็คันช้างเราทำงานนี่แปลว่ามันหลับนี่มีแต่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นมีแต่ค่อนแจ้ง
ได้
กันสี่โมงแล้วมันหลับคนเดียวเพราะว่ามันบ่ได้กินอิ่มของในกระเพาะอาหารของมันคันช้างเราบ่ทำงานนี่ปล่อยมันเดินไปมันกินไปนี่เออหลับสองเทื่อประมาณแปดเก้าโมงนี่มันนอนเทื่อนึงแต่ก่อนมสี่โมงมันนอนเทื่อนึง
โอ้กิน ได้แล้วก็กินแฮม
เออกินทำ
กินตลอด
กันเออกันมันลุกตื่นมาแล้วมันกินอยู่ตลอด
อ่า
ลุกตื่นมาแล้วมันเอางวงหันจับยามากินหมด
วันนี้ต้องขอขอบคุณป้าหนานจันทร์ที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของประวัติความเป็นมาของช้างชัยบุรี
เจ้าสบายดี
ด้วย
นี่คือบรรยากาศของงานบุญช้างชัยบุรี ที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับช้างของชาวแขวงชัยบุรีมาโดยตลอด งานในปีนี้จัดขึ้นที่เมืองชัยบุรี เราได้รับเกียรติจากท่านเจ้าเมืองชัยบุรีในการให้สัมภาษณ์กับทีมงานกันครับ
สบายดี ตอนนี้จอมมาอยู่กับท่านเจ้าเมืองชัยบุรี ซึ่งก็เป็นเมืองที่ถือได้ว่ามีช้างมากที่สุดในประเทศลาว แล้วก็จะมีการจัดงานสร้างทุกๆปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละปี ในแต่ละปีนั้นน่ะท่านมีการอนุรักษ์สร้างจะใด
เจ้า เฉพาะแขวงไชยบุรีก็เป็นแขวงหนึ่งที่มีช้างหลายกว่าหมู่ อ่า ในประเทศลาว ถือว่าปัจจุบันนี้ยังสี่ร้อยกว่าโต แต่ว่าบ่นับทั้งช้างป่าเนาะ ถ้านับ อันช้างป่าเข้าก็จะหลายกว่านั้น
ได้
ฉะนั้นน่ะนะแต่ละปีพวกเราก็ได้จัดบุญมาบุญช้างเป็นทุกๆปีเพื่อแสดงถึง อ่า เว้าแล้วก็คุณงามความดีของช้างที่มีต่อประชาชนลาวมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เพราะว่า อ่า สมัยก่อนสมัยบูฮาณกาลและทางฝ่ายอันน่ะประชาชนลาวเราได้ใช้ช้างเป็นอันน่ะแรงงานเพื่อขนส่ง เช่นว่าใช้ช้างออกสู่สนามออกไปแนวหน้าใช้ช้างเพื่อลำเลียงขนส่ง และก็ใช้ช้างเพื่อใช้แรงงานใช้แทนแรงงานของคน ในเมื่อก่อนเวลานั้นบ่ทันมีรถมีอ่า
โดย เป็นพาหนะ
เจ้าเป็นพาหนะหมายว่าเป็นพาหนะรับใช้และเว้ารวมแล้ว
โดย
เจ้ามัน
จัดงานมามากี่ปีแล้ว
เจ้าถือว่าปีนี้เป็นปีที่เจ็ดเนาะถือว่าเริ่มต้นทำอิฐก็จัดอยู่เมืองฮงซาและจากนั้นก็หมุนเวียนไปเมืองปักลาย
โดย
แล้วก็มาเมืองไชยะไปเมืองฮงซาแล้วหมุนเวียนกันไปฉะนั้นเมืองไชยะนี่ก็จัดบุญช้างเป็นครั้งที่สามสำหรับปีนี้ ถ้าเทียบใส่ปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็จัดบุญใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าแขวงไชยบุรีก็ได้รับเกียรติจากกระทรวงแถลงข่าวอ่านะวัฒนธรรมและท่องเที่ยว
โดย
ได้อ่านะยกงานมหกรรมบุญช้างขึ้นเป็นงานเทศกาลบุญช้าง เจ้าอันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นอันน่ะบุญใหญ่สำหรับชาวแขวงไชยบุรี
โดย
และก็ได้ถือเอาวันที่ สิบเจ็ดหาสิบเก้า ของทุกๆปีเป็นวันอันน่ะจัดงานเทศกาลมหกรรมบุญช้างอยู่แขวงไชยบุรีของเรานี้
แล้วแล้วปีนี้มีอย่างที่เป็นพิเศษบ้างในการจัดงาน
เจ้าปีนี้ก็ถือว่าพวกเราก็ได้มีหลายกิจกรรมที่เข้าร่วม นอกจากขบวนแห่ช้างที่พวกเราเคยเฮ็ดมาแล้ว
โดย
ฉะนั้นการจัดเทื่อนี้ก็มีหลายสีสันโดยเฉพาะก็แม่นแสดงถึงเอกลักษณ์ของแปดเผ่าอ่าการดำรงชีวิตแปดเผ่าติดพันกับการเลี้ยงช้างแบบใดติดพันกับอันนั้นเว้ารวมแล้วก็แม่นติดพันกับการเลี้ยงช้างแนวใด
โดย
และจากนั้นก็มีกิจกรรมอันน่ะเกี่ยวกับช้างเฉพาะก็แม่นอันน่ะบาสีสู่ขวัญช้าง และก็จัดบุฟเฟ่ช้าง
โดย
ช้างอาบอาบน้ำ และก็สร้างอันน่ะเข้าเขื่อนอ่าทดลองการนำใช้แรงงานช้าง
โดย
และกิจกรรมที่ประกอบก็มีทั้งคอนเสิร์ต มีรูปเงา และก็มีแสดงแสงสีเสียง ก็มีแสดงศิลปะวรรณอ่าแสดงศิลปะของศูนย์กลางมาเข้าร่วม
โดย
และก็มีโดดจอง และก็นอกจากนั้นเช่นว่ามีอ่ากิจกรรมของนักเรียนก็มีกิจกรรมแต้มรูปเกี่ยวกับช้าง และก็มีบุฟเฟ่ช้างอื่นๆเนาะ แล้วก็มีรูปจำลองพิเศษก็มีรูปจำลองของเฮือนอันน่ะคนป่าคนเผ่าตองเหลือง
โดย
และก็เผ่าลื้อที่ติดพันกับการเลี้ยงช้าง
วันนี้ต้องขอขอบใจหลายๆท่านเจ้าเมืองไชยบุรีที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมในเรื่องของจัดงานสร้างไชยบุรีในปีนี้